สวัสดีครับ วันนี้นะครับ D-Link ก็จะมาแนะนำขั้นตอนในการ ติดตั้งนะครับตัว D-Link DIR หนึ่งสองห้าสาม เนี่ยให้ทำงานร่วมกัน สอง ตัวแบบในภาพนี้นะครับ เป็นแบบ Mesh Wi-Fi ได้นั่นเอง นั่นก็คือการ Set up DIR หนึ่งสองห้าสาม ให้ทำงานในโหมดของ Easy Mesh นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนในการตั้งค่านะครับ ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ถึงจะทำให้ DIR หนึ่งสองห้าสาม เนี่ยทั้ง สอง ตัวเชื่อมต่อเข้าหากัน แล้วก็ทำงานเป็น Mesh Wi-Fi นั่นเองนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับ Repeater นะครับ Repeater คือการที่เรา เลือกจับสัญญาณ Wi-Fi ตัวเดิมแล้วก็มาขยายต่อ แต่ว่าการทำ Mesh เนี่ยชื่อ Wi-Fi ทั้ง สอง ตัวนี้เขาจะเป็นเหมือนกันนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถทำ roaming สัญญาณแล้วไปมาหากันได้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเบื้องต้นนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยว่า วิธีการทำแล้วก็การเชื่อมต่อต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ คุณจะต้องมีตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม เนี่ยทั้งหมด สอง ตัวแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวหลัก ในที่นี้ผมจะเลือกตัวข้างซ้ายมือนะครับ เป็นตัวหลัก โดยในตัวหลักตัวนี้อย่างแรกที่เราจะต้องทำนะครับ คือ เชื่อมต่อสายแลนครับที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ มาจากทางโมเด็มของทางผู้ให้บริการนั่นเอง โดยในที่นี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย สายสีขาวนะครับคือสายที่มาจากโมเด็มของทางผู้ให้บริการ ส่วนสายสีเหลืองนะครับคือสายที่ต่อเข้าพอร์ตแลนของตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม ใช้สำหรับในการเข้าไปตั้งค่าตัวอุปกรณ์นั่นเองนะครับ โอเค และก่อนที่จะเริ่มติดตั้งนะครับ เราจะต้องให้ไฟสถานะของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ในสถานะพร้อมสำหรับการติดตั้งก็คือไฟสีไฟ power เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ที่ตัวหลักไฟลูกโลกจะต้องติดเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับก็แสดงว่าสายแลนที่เราต่อมาจากโมเด็มนั้นนะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อทุกอย่างพร้อมสำหรับการติดตั้งแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมเปิดสวิตช์ตัวที่สองด้วยนะครับ ในการเสียบปลั๊กเอาไว้ให้ตัวเครื่องเขา standby ไว้ก่อนนั่นเองนะครับ อ่าถัดมานะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเราจะเข้าไปตั้งค่าในตัวเราเตอร์ DIR หนึ่งสองห้าสาม ตัวหลักตัวนี้กันครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับการติดตั้งตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม ตัวที่หนึ่งนะครับที่เราใช้เป็นตัวหลักเนี่ยในขั้นตอนแรกให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็น Google Chrome นั่นเองนะครับ โอเค ให้ตรงให้เรานะครับเข้าไปที่ address bar ข้างบนนะครับ พิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เราจะเจอกับหน้าต่าง pop up ที่เป็น login แบบนี้เด้งขึ้นมานะครับ username ให้เราใส่ admin แบบนี้นะครับ รหัสผ่านให้เว้นว่างไว้ไม่ต้องกดใส่อะไรนะครับ กด sign in เข้าไปได้เลยนะครับ ถัดมา ในหน้านี้นะครับ วิธีการที่เราจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเป็น Mesh Wi-Fi ได้นะครับ เราต้องกดที่เมนู Advanced ด้านขวามือตรงนี้ครับ แล้วจากนั้นมองที่แถบข้างซ้ายนะครับ จะมีเมนูที่เขียนว่า Easy Mesh นะครับ ให้กด Easy Mesh ตรงนี้ แล้วค่า default เนี่ยเราจะเห็นว่าเริ่มต้นเขาเป็น disable อยู่นะครับ ให้เราเลือกตัวที่หนึ่งเนี่ยตัวหลักตัวนี้เป็น controller นะครับ จากนั้นกดเมนู Save ข้างล่างครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ ตัวเครื่องเขาจะอาจจะมีการ reboot นะครับ เพื่อที่จะทำการบันทึกค่าแล้วก็เปลี่ยนแปลงโหมดในการทำงานนะครับ ให้เป็นตัว controller ของ Mesh Wi-Fi นั่นเองนะครับ อ่ะ เมื่อตัวเครื่องเขาทำการบันทึกค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าโหมดของการทำงานของตัวเครื่องได้ถูกเลือกเป็น controller เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาเราจะทำการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi กันก่อนครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราจะใช้งานนั่นเองนะครับ เพราะว่าค่านี้จะถูก sync ไปยังตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม อีกตัวหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ เริ่มกันที่ตัว สองจุดสี่ จี ก่อนครับ ในที่นี้เราก็เปลี่ยนในช่อง เอส เอส ไอ ดี ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงข้างล่างตรงนี้ช่อง password เนี่ย อันนี้คือรหัสผ่าน ผมก็เปลี่ยนเป็นที่เราจำได้ง่ายๆนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม save ด้วยนะครับ ตรงนี้พอเราเซตชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi ที่เราต้องการได้แล้วสำหรับคลื่น สองจุดสี่ เนี่ย ก็กด save ก่อนนะครับ อ่ะ เมื่อการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สองจุดสี่ เราก็ไปที่คลื่น ห้า กิกครับ ตรง Wireless ห้า จี ตรงนี้ เราก็เปลี่ยนแปลงในช่องนี้เหมือนกันนะครับ ตรง เอส เอส ไอ ดี เนี่ย อ่ะ เปลี่ยนรหัสผ่านด้วยนะครับ เอาให้เหมือนกัน เราจะได้จำได้ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนเสร็จทุกอย่างเรียบร้อย ตรวจทานให้เรียบร้อยปุ๊บ กด save ครับ ทีนี้เมื่อตัวเราเตอร์ทำการบันทึกค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำตัวที่สองต่อนะครับ ตัว ดี ไอ หนึ่งสามห้า หนึ่งสองห้าสาม ตัวที่สองเนี่ย เราก็จะไปเปลี่ยนให้เขาเป็น Agent นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันก่อนครับสำหรับในอุปกรณ์ตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกันครับ ทำเหมือนกับตัวแรกเลย คือให้เข้าไปที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเจอกับหน้าต่างล็อกอินแบบนี้นะครับ Username เป็น Admin นะครับ แล้วก็กด Enter เข้ามาได้เลยนะครับ Password ไม่ต้องใส่นั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้อง setup อะไรเลยในหน้านี้นะครับ ให้กดที่เมนูที่เขียนว่า Advanced ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ จากนั้นเลือกเมนูมาที่ตรงซ้ายมือตรงนี้จะเห็นว่ามีเมนูที่เขียนว่า Easy Mesh อยู่นะครับ ก็ให้กดปุ่มที่เมนู Easy Mesh ตรงนี้นะครับ จากนั้นตรง Status เนี่ย โดย default พื้นฐานของค่าเริ่มต้นนะครับ ตัวอุปกรณ์จะเป็น Disable อยู่นั่นเอง ตัวนี้ให้เราเลือกเป็น Agent นะครับ ก็คือตรงปุ่มนี้นั่นเองนะครับ พอเราเลือกตรงนี้เป็น Agent เสร็จปุ๊บ กด Save เลยครับ พอตัวอุปกรณ์เขาทำการบันทึกค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาใช้การ setup แบบปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ที่บนอุปกรณ์ตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม กันแล้วครับ เดี๋ยวรอเขาเซฟค่าสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้ อ่ะ หลังจากที่เราทำการเซฟตัวการตั้งค่าของเครื่อง DIR หนึ่งสองห้าสาม ตัวที่สอง ตัวนี้เนี่ยเป็น Agent เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมนูทางด้านซ้ายมือจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือจะไม่มีเมนูเยอะๆเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ Status Easy Mesh แล้วก็ System Tool แค่นี้เองนะครับ ตรงนี้ โอเค เพียงเท่านี้ก็เป็นการ Setting บนอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปใช้วิธีการ Setup แบบ ดับเบิลยู พี เอส บนตัวอุปกรณ์กันนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะให้ DIR หนึ่งสองห้าสาม ทั้งสองตัวเนี่ยเชื่อมต่อหากันเป็นรูปแบบของ Mesh Wi-Fi นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตั้งค่า DIR หนึ่งสองห้าสาม ทั้ง สอง เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส นะครับของเราเตอร์ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ โดยการกดที่ตัวที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ก็คือตัวหลักตัวนี้ กดเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แบบนี้แล้วก็ปล่อย แล้วก็รีบมากดอีกตัวหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปล่อยเหมือนกันนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าไฟสถานะของด้านหน้าตัวเครื่องเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยตัว ดับเบิลยู พี เอส เขาจะมีการกระพริบนะครับ ทั้ง สอง เครื่องเลย ทีนี้ให้เรารอตรงนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่หน้าการตั้งค่าของตัวเครื่องกันนะครับ ว่ามีการ add ตัวอุปกรณ์เข้าไปยังตัวหลักแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าตัว web interface ให้ดูนะครับ ว่าหลังจากที่เรากดปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส เสร็จแล้วเมื่อกี้เนี้ยนะครับการจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างในหน้าของซอฟต์แวร์ตัวอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรา set mesh เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ตัว Client ที่เป็นตัวด้านขวามือตรงนี้เป็นที่เป็นตัวที่สองนะครับ ก็จะเข้าไปปรากฏอยู่ใน Client List ของตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม ตัวที่ หนึ่ง นั่นเอง เดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราอีกครั้งหนึ่งครับอ่ะหลังจากที่เรากดปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส แล้วก็ตัวอุปกรณ์เขามีการ sync กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับมาดูที่เมนู Easy Mesh ตรงนี้นะครับ กดที่ปุ่ม Client List นะครับ ตรงนี้ อันนี้คือเราจะต้องต่อสายแลนเข้ากับตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม ที่เป็นตัวหลักก่อนนะครับ เพื่อจะเช็คว่าตัวที่ สอง นั้นเชื่อมต่อเข้ามาแล้วหรือยัง จากในภาพตอนนี้นะครับ ที่เมนู Client List เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม เนี่ยที่ทำงานเป็น Easy Mesh อีกตัวหนึ่งนะครับ เชื่อมต่อเข้ามาแล้วเรียบร้อยนั่นเอง ซึ่งได้รับ ไอ พี address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะครับ อันนี้แปลว่าตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม เนี่ยนะครับเขาได้เชื่อมต่อเข้าหากันเป็นแบบ Easy Mesh แล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะสลับสายแลนนะครับ โดยการเอาสายแลนของคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ไปต่อเข้าที่ DIR หนึ่งสองห้าสาม ให้ดูนะครับว่าพอเราต่อมาที่ตัวตัวที่ สอง แล้วเนี่ยก็มีอินเทอร์เน็ตออกใช้งานได้เหมือนกันนะครับ จากในหน้าจอตอนนี้ผมไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ใช้งานจากสายแลนเพียงอย่างเดียวเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการสลับสายแลนให้ดูนะครับว่าตัวพอเราไปต่อที่ตัวที่ สอง แล้วก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ผมต่อสายแลนนะครับ เข้ามาที่ตัวเราเตอร์ DIR หนึ่งสองห้าสาม ตัวที่ สอง แล้วนะครับ ตามคลิปวิดีโอที่ผมแทรกเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ไอ พี ที่ได้รับนะครับก็จะเป็นวงเดียวกันกับตัวหลักนะครับ ที่เราได้ใช้เป็นตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม ตัวที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ setting หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม ตัวที่ สอง ที่เราเซตเป็น agent เอาไว้แบบนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้ตอนนี้ตัวเครื่องตัวนี้สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้แล้วนั่นเองนะครับ โดยที่ผมก็ไม่ได้ต่อ Wi-Fi เห็นไหมครับ แล้วเราก็ใช้งานผ่านสายแลนอย่างเดียว ซึ่งผมต่อไว้ที่ตัว DIR หนึ่งสองห้าสาม ตัวที่ สอง นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อถ้าเกิดเราลองสแกน Wi-Fi ดูนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า ชื่อ Wi-Fi ที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาใน list ตรงนี้นะครับ โดยที่ชื่อ Wi-Fi ของทั้งสองตัวเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นชื่อเดียวกันทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีแบบนี้ให้ทั้งคู่เลย ก็จะไม่มีชื่อตัวที่เป็นค่า default ของตัวที่สองแทรกขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองเครื่องเขาได้ทำงานร่วมกันเป็นแบบ Mesh Wi-Fi แล้วนั่นเองนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดู Speed Test กันหน่อยครับเบื้องอันนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าเวลาที่เราทำ Mesh แล้วจะได้ความเร็วเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะจาก speed ที่ได้เห็นตอนนี้นะครับ อันนี้คือเราใช้งานผ่านตัวที่เป็นตัวขยายนะครับ ก็คือตัวที่สองที่เป็นตัว ดี ไอ หนึ่งสองห้าสาม ตัวที่สองที่อยู่ด้านขวามือนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าความเร็ว Wi-Fi เนี่ยได้ถึง สองร้อยสามสิบ เมกะบิตเลยนะครับ ที่เขาได้รับมาจากตัวต้นทาง ซึ่งก็ได้ตรงตามมาตรฐานของ Wireless เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับ ตรงนี้ แต่ค่า ping นะครับ จะเห็นว่าค่า ping นั้นต่ำมากๆเลยนะครับ เพียง หก millisec เท่านั้นเอง ซึ่งแปลว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมีการเชื่อมต่อเข้าหากัน แล้วก็ทำงานร่วมกันได้อย่างดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ โอเค เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนในการตั้งค่า และก็ติดตั้งตัว ดี ไอ หนึ่งสองห้าสาม เนี่ยให้ทำงานร่วมกันเป็นแบบ Mesh Wi-Fi แล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทางบริษัท D-Link ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ